กลายเป็นไวรัลสนั่นไปทั่วโลกโซเชียล เมื่อมีผู้ใช้ TikTok คลังสตอรี่ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอสะเทือนวงการคู่รัก ทริคใหม่สุดล้ำของกลุ่มคนที่ชอบนอกใจ สร้างโลกหลายใบ แอบคุยกันในช่องค้นหา YouTube โดยบัญชีดังกล่าวโพสต์ภาพประวัติช่องค้นหาใน YouTube พร้อมประโยคฟาดแรง ยอมใจในความพยายามของพวกมึง และเขียนแคปชั่นว่าแอบคุยกันใน YouTube นึกว่ามีแต่คอนเทนต์สรุปมีจริง โดยในช่องค้นหาขึ้นประวัติการพิมพ์ค้นหาคลิปวิดีโอไว้ มองเผินๆอาจไม่รู้สึกอะไร แต่เมื่อลองสังเกตดีๆ ก็พบว่าเป็นการพูดคุยโต้ตอบระหว่างคนสองคน พูดคุยถามกันเช่นทำอะไร คุยได้ไหม ซึ่งหากลองปะติดปะต่อคำค้นหาทั้งหมดจะกลายเป็นบทสนทนาระหว่างกิ๊กนั่นเองสำหรับเทคนิคการแอบคุยดังกล่าว จะทำโดยแชร์ account YouTube บัญชีเดียวกัน พร้อมล็อกอินเข้าใช้ เมื่อต้องการแอบคุยกัน ก็ใช้วิธีการ search ข้อความเป็นประโยคสื่อสารไว้ใน YouTube นั่นเอง ซึ่งอีกฝ่ายก็สามารถตอบกลับได้โดยวิธีเดียวกัน โพสต์ดังกล่าวมีคนมาดูกันกว่า สาม ล้านวิว มีทั้งงงและยกตัวอย่างเรื่องราวของตัวเอง และตัวอย่างที่เคยพบมา เช่น เคยเห็นแอบไปคุยกันใน Shopee หรือมาบอกว่าตัวเองก็เคยเจอแฟนทำแบบนี้ เรียกได้ว่าทำเอาอึ้งกันทั้งโซเชียลเลยทีเดียว หลังจากนี้คงแห่เข้าไปเช็คช่องค้นหาใน YouTube ของหวานใจกันยกใหญ่ว่าแอบซ่อนโลกอีกใบไว้หรือไม่